ก่อนจะไปรับชมคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องต้น ซี อาร์ นะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ วิดีโอภายในช่องนี้นะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับเกม จี ที เอ San Online บนมือถือนะครับ ก็ทำหลายเซิร์ฟเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอนโหลดหรือว่ารีวิวต่างๆนะครับ ในช่องนี้ก็ทำหลายเซิร์ฟมากนะครับ สามารถไปติดตามแล้วก็รับชมกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับช่องต้น ซี อาร์ นะ
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับแล้ววันนี้นะครับเราอยู่ในเกม จี ที เอ San Online บนมือถือนะครับเซิร์ฟ Baby-Roleplay นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวภายในเซิร์ฟกันนะครับก็ยังไงก็ฝากนะครับทุกคนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับเห็นว่าหน้าจอมันแปลกๆเพราะว่าผมเล่นในคอมนะครับวันนี้ เราลองมาเล่นในคอมอันนี้เป็นเซิร์ฟแรกเลยที่เล่นในคอมนะครับอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟ Baby-Roleplay นะครับโอเคมาครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวคร่าวๆกันเลยนะครับอ่าคือผมเล่นในคอมเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเซิร์ฟในคอมนะครับก็คือก็มันเป็นเซิร์ฟในคอมด้วยนะครับคือ คือเล่นได้ทั้งมือถือและก็ พี ซี นะครับหรือว่าเป็นคอมนั่นเองนะครับสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับอ่าก็เดี๋ยวลิงก์จะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับลิงก์โหลดนะครับเว็บเดียวมันเป็นเว็บของเซิร์ฟเวอร์นะครับจบทุกปัญหาเลยท่านผู้ชมก็คือแบบว่ามีหมดทุกลิงก์นะครับทั้งกลุ่มทั้งอะไรอย่างนี้นะครับใครอยากจะติดต่อข่าวสารจากเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถเข้ากลุ่มไปได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราสมัครรหัสผ่านก่อนนะครับผมยังไม่มีรหัสผ่านเลยนะครับก็เดี๋ยวสมัครรหัสผ่านก่อนแล้วกันนะครับโอเคนะครับก็กด next ไปนะครับ โอเคใส่รหัสผ่านเหมือนเดิมนะครับ enter ไปโอเคครับผมนี่เราก็เข้ามาแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟ Baby-Roleplay นะครับอันนี้คือภายในเซิร์ฟนะครับอ่านะฮะก็ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็น ไอ ดี แล้วก็ Level อี เอ็กซ์ พี ต่างๆนะครับสามารถดูได้เนาะนี่ครับภายในเซิร์ฟเห็นไหมโคตรสวยนะครับผมตกแต่งเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็น safe zone นะครับแล้วนี่รถตำรวจนี่คืออะไรเนี่ย <laughs> นะครับโอเคนะครับสำหรับภายในเซิร์ฟเวอร์นะฮะเซิร์ฟเวอร์ Baby-Roleplay เนี่ยมีระบบไมค์ด้วยนะครับในมือถือสามารถ คุยกันได้เปิดไมค์คุยกันได้เลยนะครับแต่ว่าบนคอมผมยังไม่ได้ลงน่าจะเป็นเป็นไฟล์ไมค์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่ค่อยชินนะ อ่าเดี๋ยวเราจะมารับของขวัญเด็กใหม่ก่อนดีกว่านะครับอ่าเด็กใหม่ก็ต้องรับของขวัญเด็กใหม่ครับผมก็โดยการกดปุ่ม N นะครับปึ๊บนี่โอเคนะครับก็เนี่ยเราจะได้ของขวัญเด็กใหม่นะครับก็คือเลเวลนะครับบวกสองแล้วก็รถเฟจิโอนะครับหรือว่าเจ้ารถอีป๊อปนั่นเองนะครับแล้วก็เงินในธนาคารอีก สองหมื่น บาทสามารถไปเบิกได้โอเคนะครับคือเราต้องไปเบิกใช่ไหมเงินในธนาคารเนี่ยใช่ป่ะน่าจะใช่นะครับอันนี้คือคำแนะนำเหรอโอเคเราอ่านดูซิ นี่ครับคำแนะนำนะครับสามารถดูได้ประมาณนี้นะครับผมขอไม่อ่านนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะมีจะอันดับผู้เล่นนะครับขอไม่กดให้ดูแล้วกันเนาะแล้วก็อ่านรายละเอียดได้ตรงนี้นะครับเป็นของเป็น patch ของเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่านั่นแหละโอเคนะครับมีรถเช่าของรัฐนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือเป็นรถเช่าในเมืองนะครับสามารถเช่ารถได้แต่ว่าเราได้รถฟรีมาไง อ่าแล้วก็นี่มีตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ สามารถทับ เอ ที เอ็ม นั่นเองนะครับ โอเค เอ ที เอ็ม นี่ประมาณนี้นะครับ กด enter ไปนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแอดมินบอกว่านี่คืออ่าระบบ เอ ที เอ็ม แบบใหม่นะครับ นี่เรามีเงินในแบงก์เห็นไหมเนี่ยธนาคาร สองหมื่น บาท สามารถ withdraw นี่เบิกใช่ไหม อันนี้เนี่ยน่าจะเป็น อ่าฝากเหรอ ฝากแล้วก็ถอนแล้วก็อันนี้คือน่าจะเป็นโอนให้เพื่อนหรือเปล่า ไม่รู้ครับ withdraw น่าจะเบิกนะ โอเคเราเบิกไหมหมดเลยแล้วกันนะครับ เฟี้ยวดี สองหมื่นเว้ย <laughs> โอเคครับผม เบิกเรียบร้อยนะครับ หรือว่าถอนนั่นเอง แล้วกด close ด้านล่างได้นะครับ ก็คือปิดนั่นเองอ่าประมาณนี้ครับท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้มีเช็คราคาสินค้าด้วย ก็คือแบบว่าสามารถดูราคาสินค้าได้เวลาเราจะไปทำงานอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับอ่างานในเซิร์ฟก็มีเยอะนะเนี่ย โอเคนะครับอ่าลองลองทับ จี พี เอส ดูนะครับว่ามีงานอะไรบ้าง จี พี เอส นะครับปึ๊บอ่ามีงานอ่าสถานสถานที่นะครับ มีสถานที่แล้วก็มีงานถูกกฎหมายผิดกฎหมายนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวดูสถานที่หน่อยซิว่ามีสถานที่อะไรบ้างโอ้มีเยอะมากเลยครับผมมีบอกระยะทางด้วยนะครับ อันนี้คือระบบภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับเฮ้ยมีเล่นสล็อตด้วยเฮ้ยขอดูหน่อยเล่นสล็อตอะไรอะเนี่ยมันมีเล่นสล็อตด้วยท่านผู้ชม ระบบเขาเยอะมากนะภายในเซิร์ฟเวอร์ Baby-Roleplay เนี่ยโอเคท่านผู้ชมผมลองเล่นสล็อตหน่อยได้ไหมโอเคห้าร้อยบาทพอพอไหมห้าร้อยบาทห้าร้อยอ่ะทำไมผมพิมพ์ไม่ได้แล้วเนี่ย โอเคพิมพ์ได้ละห้าร้อยบาทนะลองลองดูครับผมลองเสี่ยงดู อ่าให้เราเลือกเหรอให้เราเลือกเลือกเลือกอันไหนเอ่ยอืมอันหนึ่ง ฮะ วัด ครับมีร้านอาหารอยู่นี้ด้วยนะครับนี่เป็นร้านโดนัทนะฮะโหนี่คือเธอบอกว่าของเธอครั้งแรกนะอะไรของคุณเนี่ย
คือลือน่ะ
อันนี้มีรถเช่านะครับแล้วเราเรียกรถเรายังไงเอ่ยกดปุ่ม H ได้ปะปุ่ม H ไม่ได้เหรอน่าจะเป็นปุ่ม Y เหรออ่าปุ่ม Y นะครับผมผมคิดว่าปุ่มปุ่ม H คือมันจะมีบางเซิร์ฟเขาจะเป็นปุ่ม H บางบางเซิร์ฟก็จะเป็นปุ่ม Y นะครับเดาได้เลยนะครับตัวได้ไม่ยากครับผมอ่ะอันนี้ start ก็คือน่าจะเป็นข้อมูลตัวละครนะครับ Inventory ก็คือกระเป๋าของเรานั่นเอง Donate ก็ Donate ครับผม จี พี เอส อ่าจุด จี พี เอส จะอยู่ตรงนี้นะครับอืมสามารถทับ จี พี เอส ก็ได้ดูตรงนี้ก็ได้เนาะ Other นี่คืออะไรอะ กดดูดิ วัด คืออะไรโอเคกดปุ่ม Y มาใหม่ เดี๋ยวเราไปที่กระเป๋าของเราก่อนกระเป๋าเก็บรถไม่มีเหรอ มือถือเฮ้ยมีมือถือด้วยเหรอ ว้าว มีมือถือฟรีด้วยแต่ว่าเราเรียกรถยังไงเนี่ยฮัลโหล อ่าแล้วก็เราไปสถานที่ทั่วไปมี garage หรือเปล่านี่ไงท่านผู้ชม garage เรียกรถนะครับมี garage เรียกรถกับ garage เก็บรถนะ garage เรียกรถโอเคลองไปดูครับผม garage เฮ้ยมีเป็นอันนี้ด้วยท่านผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรวะ อ่าดู map ดู map นี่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 ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย จี พี เอส นำทางนะท่านผู้ชมเฮ้ยแค่อย่างเฟี้ยวนะ เนี่ยเป็นสีแดงๆเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้ยสุดว่ะรถฟรีรถเช่าวะเนี่ยลองดูครับไม่แน่ใจ อ่ารถเช่าครับผม โอเคเช่าเรียบร้อยครับผม ไปครับ แล้วขับยังไงเนี่ยอ๋อ <laughs> เฮ้ยท่านผู้ชมฝั่งซ้ายมือมีเป็นอันนี้ด้วยบอกกิโลอ่ะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรไมล์เออเป็นไมล์รถนะครับผม เอาเรื่องจัดนะ คือวันนี้ผมจะได้ทำงานไหมเนี่ย <laughs> กว่าจะมาถึงกาลาดนะครับ โอเค ลงรถเรียบร้อย ผมต้องทำไงเนี่ย โอเค รีบเรียกรถเลยดีกว่านะครับ กดปุ่ม N เรียกมาเลย อ่า โอเค ได้รถมาแล้ว แล้วก็กดปุ่ม F ก็ขึ้นเลย ไปครับผม ได้รถมาเรียบร้อย เอ่อ สตาร์ทรถโดยการกดปุ่ม N ไปครับผม เอฟ เค รถอย่างเฟี้ยว เดี๋ยวเราลองสักงานแล้วกันนะครับ ขอเป็นงาน เอ่อ อะไรดี ทับ จี พี เอส ไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปเป็นงานถูกกฎหมายแล้วกันนะครับผม ผมคนดีต้องเลือกงานถูกกฎหมาย เอาล่ะท่านผู้ชม ผมว่าผมจะเลือกงานง่ายๆเลยแล้วกันนะ เอาเป็นงานตัดไม้ หรือว่างานอะไรดี ตกปลาดีกว่านะครับ ใกล้ดี
A few moments later.
โอเคครับ มาถึงกันแล้วนะสำหรับงานในเซิร์ฟ Baby-Roleplay นะครับผมก็คือเจ้างานตกปลานะครับ เดี๋ยวเรามาลองตกกันดูนะครับ ว่าจะเป็นจังไหนนะครับ เป็นยังไงเนาะ โอเค กดปุ่ม Y เพื่อตกปลาเลยนะครับ ปุ่ม Y กดไปนะครับ อ้าว ไหนวะ วัด เดี๋ยวปิดก่อน น่าจะต้องยืน ยืนตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว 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 ปุ่ม Y ปุ่ม Y เอ้า คืออะไรอะ ปุ่ม Y หรือปุ่ม N เนี่ย ลองดูใหม่สิ ปุ่ม N ดู N ไม่ได้ Y มันต้อง Y อะไรท่านผู้ชม อ้าว จบแล้ว คือผมไม่รู้จริงๆอะท่านผู้ชม ทำไมมันทำไม่ได้อะเดี๋ยวนะ งั้นผมไปงานอื่นได้ไหม ผมไปงานอื่นโดยการดู จี พี เอส ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ไปที่งานถูกกฎหมายนะครับ เอางานใกล้ๆแล้วกันนะครับ งานเก็บหอยได้ไหม สามร้อยเมตรครับผม ไป เดี๋ยวเราลองไปอีกรอบผม ลองอีกงานแล้วกันนะ โอเค มาถึงแล้วท่านผู้ชม นี่คืองานเก็บหอยนะครับ นี่ก็จะมีหอยประมาณนี้ อ่ะ โอเค งานนี้ก็มีหอยเปิดอาอยู่นะครับ อ่า ตามชายฝั่งนี่มันน่าจะมีเป็นหอยมุกนะ โอเค กดปุ่ม N ครับผม อ๋อ ต้องไปถือพลั่วก่อน พลั่วจะอยู่บนนี้นะครับ ไป ขึ้นมาเลยครับ นี่คือพลั่วนะ หนึ่งร้อยบาทนะ โอเค ออกตังค์อะไรกู <laughs> แต่ว่าคือเงินภายในเซิร์ฟเขาให้มาเยอะครับผม เป็นสองหมื่นเลยอะนะ ขุดได้ยันชาติหน้าบอกเลย ฮะ มีคนกำลัง เฮ้ย เดี๋ยว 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 มีคนกำลังเก็บอยู่ เอานี่ไง นี่ไง ได้ละ ได้ละ เฮ้ย โอ้โห มีเป็นไอ้นี่ด้วยท่านผู้ชม ไอ้นี่มีคืออะไร เป็นหลอดอะเออ นี่หลอดสีม่วงๆครับผม นะ เฮ้ย เฟี้ยวว่ะท่านผู้ชม แต่ว่าทำไมมันนานจังเลยวะ walking ก็คือตอนนี้เรากำลังทำงานอยู่ มันก็จะขึ้นแสดงแบบนี้นะครับ เอ้ย โอเคนะท่านผู้ชม ก็ถือว่าสุดๆเลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ผมเก็บมาแค่หนึ่งอันพอนะครับ คลิปนี้น่าจะยาวแล้วท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรา จี พี เอส อีกรอบนะครับ โอเค ไปที่ จี พี เอส ครับผม แล้วก็ อ่า ไปที่สถานที่ทั่วไปนะครับ น่าจะมีตลาดอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวดูที่ตลาดนะครับ น่าจะต้องไปตลาดนะ เพื่อ เพื่อ เพื่ออะไรไม่รู้ เพื่อ เพื่อไปขายหอยนะครับ <laughs> ขายหอยอ่ะ เพื่อเอาไป อ่า เรา เราไปจำหน่ายครับผมนะ เราจะจำหน่ายหอยนะครับ ขุดมาแค่หนึ่งตัวนะครับ มันจะทำได้ป่าวะเนี่ย หนึ่งตัวมันจะขายได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูครับผม ผมว่าน่าจะขายได้นะครับ ถ้าขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองมาทำดูนะ เพราะว่าคลิปนี้มันยาวละ ไม่ได้ลงนะครับอ่าชนด้วยยังไง นี่ถือทั่วมาขายที่ตลาดด้วย เข้าทางไหนเอ่ยทางนี้โอเคครับผมโอ้โหมืดมากนะ โอเคครับนี่คือตลาดของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็จะมีหอยอยู่ตรงนี้อ่าโอเคเห็นได้ชัดมากนะครับก็จะมีเป็นเนี่ยอย่างเช่นขายปลาอันนี้ใช่ป่ะเนี่ย โอเคเลยท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราขายผมเอ็นนะผมฮ่าหกสิบหกบาทผมขายหนึ่งตัวนี่เป็นไงได้มาหนึ่งตัวแล้วก็ขายได้ครับท่านผู้ชมนะเอาจริงคือไม่ต้องจำกัดอะไรเลยครับผมใครตกปลามาได้หมดสิบอันเนี่ยก็ได้ไปแล้วหกร้อยหกสิบบาทนะครับร้อยตัวเอ้ยไม่ใช่ตกปลาดิเก็บหอยนะครับถ้าเก็บหอยมาได้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยลูกเนี่ย ดูนะหนึ่งร้อยลูกก็ได้หกหกพันกว่าแล้วท่านผู้ชมหกพันใช่ไหมเออนั่นแหละหกพันหกร้อยอ่ะท่านผู้ชมนั่นนี่คืออะไรเนี่ย กดปุ่ม N ได้เปล่า ขอพรได้ไหมไม่ได้หรอครับโอเคก็เอาเป็นว่าแล้วสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะครับไม่น่าจะสั้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมตัดให้สั้นๆเองโอเคก็เอาเป็นว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมจะหลบหน้าทำไมเนี่ย อ่ะมองหน้าเอาหลบหน้าอีกเอา <laughs> อะไรกูเนี่ยโอเคฝากกดไลค์ด้วยนะครับอย่าลืมเข้ามาเล่นเซิร์ฟ Baby-Roleplay เยอะๆนะครับผมโอเค bye ครับ